แดงหอมเกล็ดนะฮะ ลูกชายแดงสยามนะครับ ดูตำแหน่งหางฉากคอนะครับ แม่ไทยแชมป์ฟ้าใสนะครับชนะหมาดังๆก็มาเยอะนะครับ เนี่ยนะครับดูฉากขานะครับ กุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะเส้นทอง หน้าอกนะฮะ ดูนะครับหมาดีนะฮะฟันสวยนะครับ ไม่ใช่ลิ้นดำลิ้นมีปานนะครับปากมอม นะครับดูนะฮะหมา40วัน บางคนบอกดื้อดื้อฮะมันเป็นที่สายเลือดแล้วนะครับ สายเลือดนี่เราบีบจนเรานิ่งแล้วนะครับ เรากล้าพูดได้ว่าเราบีบจนนิ่งแล้วนะครับดูยืนฮะ40วันนะฮะ ถ่ายพยาธิแล้วนะฮะ1ครั้ง วันเสาร์นี้ ทำวัคซีนเข็มแรก5โรคนะครับ พร้อมกับถ่ายพยาธิอีก1ครั้งนะครับ วันจันทร์ก็มีมารับลูกหมานะครับคอกนี้เราเหลือตัวเมีย1ตัวตัวผู้1ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ สามารถดูครับสวยไหมครับ จะประกวดก็ได้นะครับ จะเลี้ยงเฝ้าบ้านเฝ้าสวนก็ได้ฮะพอเราเสียเงินแล้วเราต้อง ได้หมาคุณภาพนะครับ ดูนะครับ หมาต้องคุณภาพนะครับดูยืนนะครับ ผมเลี้ยงหมานี่ไม่ใช่ว่าให้แค่กินขี้เยี่ยวนะครับ ไม่ใช่ว่ากินแค่ขี้เยี่ยวแล้วก็กินแล้วก็นอนนะครับ เรามีการฝึกทักษะ จิตประสาทนะครับคำว่าจิตประสาทต้องมาสนามดูนะครับถึงจะรู้ว่าจิตประสาทดีไหมกลัวไหมดุไหม พวกนี้ฮะมันคือสิ่งสำคัญของหลังอานเลยนะครับ หัวใจหลังอานนี้จิตประสาทสำคัญเลยนะครับ ไม่กลัวไม่ดุนะฮะโตมาไปอยู่กับคนอื่นได้นะครับไม่กัดคนในบ้านนะครับ ดูนะฮะดูยืนดูยืน ดูยืนก่อนนะครับนี่หมา40วันนะครับดู